ก็เห็นด้วยตามข่าวนะ ทั้งโลมทั้งไอ้ทั้งอะไร ทั้งสิลงสิโรด วิลงวิโรจน์อะไรเนี่ย ทั้งหมดอะ ไม่ได้มีน้ำยาอะไรเลยไม่ได้มีเก่งอะไรเลย สู้นายกองค์อิงไม่ได้ตอบได้ฉะฉานกว่าเยอะบอกตรงนะ ฝีมือยังห่างชั้นนะ ไปศึกษามาใหม่แล้วก็ ไปทำการบ้านมาใหม่นะฝ่ายค้าน ถ้ายังมีชีวิต อยู่ได้ต่อนะ แต่ไม่รู้จะได้อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ 44 สสของท่านเนี่ยไม่รู้จะรอดหรือเปล่า แต่ใจจริงอะผมอยากให้รอดนะอยากให้อยู่ให้ครบเทอม อยากให้อยู่กันไปเป็นฝ่ายค้านไปยันจบแล้วก็เลือกตั้งใหม่ปี 70ไม่อยากให้มีอุบัติเหตุทางการเมืองเลยผมมองตรงนะ แต่ผมดูการอภิปรายแล้วโอ้โห ไม่ได้ดีอะไรเลย ไม่ได้มีความรู้อะไรเลย เอาแต่ละคนมาอภิปรายนี่ความรู้ไม่มี ไม่มีข้อมูลที่ดีอ่ะ ถือว่าไม่ผ่านมองตรง เป็นฝ่ายค้านที่ไม่ผ่าน เสียดายใบโกนอาบน้ำข้าวน่าจะไปอยู่ด้วย เฉลิมอยู่บำรุงก็น่าจะเข้าไปอยู่ด้วย ถ้าเข้ารวมกันเนี่ย เสรีอย่างเงี้ย เอาเสรีไปแล้วป๋าเสรีไปด้วย เอาเฉลิมไปด้วยเอาตะชวนไปด้วยนะ ให้ร่วมกันอภิปรายร่วมกับลุงตาป้อมไง ตาป้อมบอกเศรษฐกิจไม่ได้เลย ชวนน่าจะเอาไปด้วยนะ พวกนี้น่าจะเป็นฝ่ายค้านทั้งหมดนะ เราอยากรู้ที่ว่าคนแก่ๆออก แล้วเป็นยังไงบ้างแต่สำหรับลุงป้อมว่าผมก็ได้แค่ขำนะครับผม ทำอะไรไม่ได้ขำอย่างเดียวเท่านั้นเอง โอเคนะครับผม ก็ตามที่เขาบอกขึ้นหัวข้อมาเนี่ยอันนี้เรื่องจริงครับผม คือ มันไม่มีอะไรที่ทำอุ้งอิงได้อะผมดูแล้วไม่มีทางทำอุ้งอิงได้ มีแต่อุ้งอิงตอบแสบๆมานั่นแหละ แค่ไม่เป็นความจริงทุกอย่างนี่ก็คือจบแล้ว เพราะข้อมูลพวกคุณมันก็ไม่มีข้อมูลไม่ค่อยจริงอ่ะมันก็ข้อมูลเท็จทั้งนั้นนะ เอาขึ้นมาแต่ละอันนี่แบบโอ้ไม่มีแก่นสาร ไม่มีความจริง ครับผม โอเค คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟัง แค่นี้แหละ ตามที่เขาพาดหัวข่าวมาเนี่ยผมก็เห็นด้วย ผมบอกตรงเห็นด้วย 100% เพราะว่ามันไม่สนุกจริงๆอ่ะปีนี้การอภิปรายมันก็ไม่ถึงพริกถึงขิงเลย ไม่ถึงหัวข่าหัวตะไคร้ใบจีเคอเลยโอ้แย่ ครับผม ฝากฝ่ายค้านด้วยไปหาข้อมูลดีๆนะ แล้วก็มาสู้กับเขาต่อหนึ่งมีบัตรเด็ดๆมั่งไม่ใช่แบบไม่มีบัตรเด็ดอะไรเลย พูดไปเรื่อยเปื่อยลอยไปตามลมไม่มีสาระไม่มีแก่นสารอย่างนี้ไม่ไหว เบื่อเสียดายภาษี เอาไปกินกันแล้ว ทำงานไม่ได้เรื่องอ่ะ โอเคทำงานได้เรื่องหน่อย โอเคนะถ้ายังได้อยู่ต่อนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ต่อเปล่าถ้าจะอยู่ต่อนี่ก็ทำผลงานให้หน่อย ถ้าอภิปรายมีครั้งหน้าก็อภิปรายให้มันสะใจสะใจหน่อยครับผม อย่าอภิปรายแบบนี้เลยมันโอ้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรจริงๆมีแต่ขี้กุ้งในหัวสมองโอ้ไม่ไหวไม่ไหวพระเจ้า